อะไรไงคะ
ค่ะวันนี้ก็มารับรางวัลผู้ทรงอิทธิพลต่อสังคมดีเด่นค่ะหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นั่นเอง
เออเป็นไงบ้างคะกับรางวัลนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากเลยนะคะขอบคุณคณะกรรมการแล้วก็ขอบคุณคณะผู้จัดงานงานนี้ด้วยนะคะที่เลือกให้วีนามาได้รับรางวัลนี้เป็นรางวัลแรกของปีเลยก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณแฟนๆค่ะเพราะว่าเป็นคนสำคัญเลยที่ช่วยผลักดันให้วีนามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้
อืม มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความนิยมแล้วก็กระแสของเราตอนนี้ด้วยไหมกับรางวัลนี้อย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะวีนารู้สึกว่าแคมเปญ10 ล้านที่วีนาได้รับมาทำให้ได้รับความสนใจในสื่อโลกออนไลน์เยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องขอบคุณบอสณวัฒน์ด้วยนะคะที่สร้างแคมเปญดีๆแบบนี้มาทำให้วีนาได้แสดงศักยภาพแล้วก็รางวัลนี้นี่แหละก็เป็นผลตอบแทนจากแคมเปญนั้นด้วย
อืม อืมเหมือนหลายคนก็มองเห็นความเป็นตัวเองของวีนาผ่านการเป็นแบบ influ ทาง TikTok ด้วย
ค่ะ ก็จริงๆเมื่อก่อนวีนาจะเล่น TikTok ไม่เก่งนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเราฝึกฝนเนี่ยเราทำได้แน่นอนวีนาก็เพิ่งมาเริ่มเล่นจริงจังปีนี้นี่แหละตั้งแต่เริ่มปักตะกร้า
อืม อ่า
เริ่มทำแบบไลฟ์คอนเทนต์ขายของอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความเป็นอินฟลูเอนเซอร์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ยิ่งมีแฟนๆที่น่ารักทุกคนที่คอย support วีนาก็ยิ่งทำให้ผลตอบรับออกมาดียิ่งขึ้นก็ต้องขอบคุณตรงนั้นด้วยค่ะ
อืม
อย่างก่อนหน้านี้ที่เราไลฟ์ขายเอง10 ล้านเราได้ค่านี่หรือยัง
ค่าคอมใช่ไหมคะ
ค่าคอมล้าน1,700,000 บาท70,000 70,000
ใช่ ค่ะก็ได้รับค่าคอมเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าคือค่าคอมมันอาจจะไม่ถึง1 ล้านนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีแบบยอดที่ cancel ด้วยมีอะไรหลายๆอย่างบางทีจัดโปรหรืออะไรเงี้ยก็ลดไปตามนั้นแต่ว่าโดยรวมแล้วก็เกือบเท่ายอดนั้นเลยค่ะได้รับเรียบร้อย
ก็คือได้เกือบ 1 ล้านถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับยอดนะเพราะหลายคนตกใจว่าได้แบบว่าขายจริงได้จริงได้ค่าคอมจริง
ค่ะ วีนาดีใจนะคะที่นางงามอะมาขายของแล้วก็จริงแล้วก็ยังทำให้ได้รับค่าคอมด้วยได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยแถมแฟนนางงามยังได้สินค้าที่ดีด้วยอ่ะวีนาว่าการประกวดมันเหมาะสมนะที่จะได้มาไลฟ์ขายของได้ทำคุณประโยชน์ดีๆได้รับแบบสินค้าดีๆด้วยเพราะฉะนั้นรู้สึกดีใจค่ะที่เราตั้งใจขายของก็จริงมีคนช่วยซื้อจริงแล้วเราก็ได้รับค่าคอมจากตรงนั้นด้วยก็ถือว่า win-win ทุกฝ่าย
อะไรยอดเต็มเท่าไหร่ครับผมที่ขายได้ถึง
ค่ะ
ล้าน
10 ล้านป่ะ
ที่ขายได้ยอดเต็มคือ10,700,000 บาท
อ่ะ
ค่ะ
แล้วเราต้องได้ค่าคอม1
แล้วยอด
ล้าน
ก็จริงๆค่าคอมประมาณ1 ล้านบาทแต่ว่ามันก็จะมียอดที่ cancel หรือว่าบางทีมีจัดโปรโมชั่นซึ่งการจัดโปรโมชั่นเนี่ยค่าคอมก็จะลดน้อยลงตามโปรโมชั่นนั้นๆนะคะก็จะได้ประมาณเท่านั้น
แต่ก็คือตั้งแต่รถทัวร์แสดงว่าค่าคอมนี้น่าจะเหยียบล้าน
เกือบล้านแล้วใช่ถ้ารวมที่เป็นไลฟ์คู่กับบอสณวัฒน์ด้วยก็1 ล้านแล้ว ค่ะ
ของพี่ณวัฒน์ตอนที่เป็นรายล่าสุดได้เท่าไหร่
สี่
300,000 กว่าๆแต่ว่า
สาม ล้านกว่า
อ่าถ้าค่าคอมวีนาได้ 300,000 กว่าๆแต่ว่าถ้ายอดเต็มที่ไลฟ์คู่กับบอสณวัฒน์ได้จริงๆวันนั้นวีนากลับบ้านมาดูได้4
อ๋อค่าคอม
ล้านบาท
อ่า
ใช่ได้ 4 ล้านเลยวีนารู้สึกว่าอุ้ยตอนแรก3.8 ล้านแล้วแสดงว่าคนยังกดมาเรื่อยๆก็ดีใจ
อืม
มันมี cancel บ้างไหมเพราะว่าเหมือน
ค่ะ
ก็เยอะที่โดน cancel ตอนที่ทำแคมเปญ10
อืม
ล้านก็โดนเป็นล้านล้านเลย
ค่ะ ที่ไลฟ์คู่กับบอสณวัฒน์ที่วีนาดูเองนะคะ ไม่เห็นนะว่ามี cancel เยอะนะคะ เพราะว่ายอดยังขึ้นมา 4 ล้านบาท ก็แสดงว่ามี cancel น้อยจริงๆอ่ะหรือแทบจะไม่มีเลยค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างพอหลายคนมองว่าคนว่ากดไปก่อนกดไปก่อนเพื่อให้ยอดถึงแต่พอจริงๆแล้ว
ค่ะ
อย่างไร
จ่ายเงินไม่โอนอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยไม่ได้นะคะ ถ้ากดไปก่อนนะคือแสดงว่าวีนาขายเหนื่อยฟรีนะ
อ่า
วีนาก็ต้องมาขายเพิ่มถูกไหมคะยอดถึงเพราะฉะนั้นกดไปแล้วจ่ายด้วยค่ะทุกคน
อ่า อ่า
เพราะว่าที่เรากดอ่ะเราอยากช่วยกันก็จริงนะแต่เราได้สินค้าดีๆด้วยนะคะ
อ่า
ก็อยากจะให้ทุกคนกดแล้วก็จ่ายแล้วก็จบเลยปลายทางก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่า
อ่า
cancel นั่นเอง
อย่างวันนั้นไปไลฟ์กับบอสแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปเจอบอสที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็สนุกมากค่ะได้ชมMGI Hall ด้วยแล้วก็ได้ชมห้องของผู้ชนะที่จะได้เข้าไปอยู่
เอาเหรอ
นะคะวีนาก็ไหว้ขอสถานที่เรียบร้อยแล้วว่าขอให้ห้องนี้เป็นที่อยู่ของดิฉัน
อ่
ในอนาคต
จริงเหรอไปเจอมั้ยเหรอ
า
บรรยากาศห้องมันเป็นยังไงเพราะหลายคนไม่เคยได้เข้าไปเพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นมิสยูนิเวิร์สมันก็ไม่ได้
ค่ะ
เออยังไม่ได้มีโอกาสได้ชม
เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้รับโอกาสนี้แต่จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆที่ทำให้ถึงยอด10 ล้านและให้วีนามีโอกาสได้เข้าไปดูจริงๆถ่ายคลิปอะไรมาด้วยเดี๋ยวจะลงให้ทุกคนได้ชมกันคือห้องเนี่ยใหญ่มากๆเหมือนอารมณ์เพนท์เฮาส์เลยนะคะมีห้องน้ำที่ใหญ่มี walk in closet มีห้องนอนที่มีห้องนั่งเล่นอยู่ในตัวแล้วก็มีห้องนั่งเล่นใหญ่ที่มีห้องครัวครบทุกอย่างเรียกได้ว่าตื่นมาทำอาหารอะไรเรียบร้อยมีซักผ้าด้วยนะเรียบร้อยแล้วก็เดินลงไปข้างล่างขึ้นรถไปทำงานได้เลย
อ่า เออ
ประมาณ
อันนี้มันอยู่ที่ไหนครับห้องเนี้ย
ค่ะอยู่ที่
ตึก MGI
MGI Headquarter Office
อ๋อขึ้นไปแล้วพอเราเข้าไปถึงเราไปพูดตรงไหนหรือว่าเราไปเจิมตรงไหนว่าห้องนี้ต้องเป็นของฉัน
ขอ
ก็คือบอสพาขึ้นไปนะคะกับทีมงานก็น่าจะอยู่ชั้น3ถ้าวีนาจำไม่ผิดนะอยู่ชั้น3แล้วก็วีนาก็แบบขอเจ้าที่ในใจอ่ะเดี๋ยวบอสได้ยิน
อ่า ขอเจ้าที่ว่า
<laughs> ขอในใจว่าแบบขอให้ตรงนี้เป็นที่ที่ฉันได้มาอยู่ในฐานะผู้ชนะแล้วกัน
ถามว่าไหมว่าทำไมถึงต้องสร้างไว้ที่นี่
ค่ะ วีนาคิดว่านะวีนาอาจจะไม่ได้ถามโดยตรงแต่ว่าบอสบอกว่าการที่ผู้ชนะมาอยู่ที่เนี่ยมันก็เรื่องของความสะดวกสบายเพราะบางคนอาจจะอยู่บ้านต่างจังหวัดหรือว่า Miss Grand International เขาอยู่บ้านต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้ามีที่พักให้กับเขาอ่ะก็ทำงานได้สนุกแล้วก็สะดวกด้วยคือตื่นมาลงไปข้างล่างก็มีรถรับส่งไปทำงานเลย
อันย้อนกลับไปบรรยากาศวันนั้นไลฟ์สดเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ค่ะ ตื่นเต้นนะคะแล้วก็มีการเดินมีการตอบคำถามที่แบบไม่เตรียมกันมาก่อนจริงๆอ่ะวีนาก็รู้สึกว่าดีใจนะคะที่บอสอยากจะเห็นศักยภาพของวีนาแล้วก็อยากจะให้คำแนะนำของวีนาซึ่งบอสให้คำแนะนำดีมากๆเลยแล้ววีนาก็จะไปปรับตรงนั้นเรื่องของทีมงานด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนทีมงานเรียบร้อยแล้วเพราะว่าวีนารู้สึกว่าเราผลัดเปลี่ยนบริษัทใหม่เหมือนกับเรามาสมัครงานบริษัทใหม่เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ทีมงานเราทุกคนอ่ะทำงานร่วมกับบริษัทใหม่ได้อย่างเต็มที่แต่ว่าถ้าเป็นทีมงานที่เขามองแล้วว่าอาจจะเคยมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันกับผู้ถือลิขสิทธิ์เก่าอย่างเงี้ยวีนาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนทีมงานใหม่ซึ่งก็ได้แจ้งไปแล้วว่าเปลี่ยนแล้วจริงๆตอนนี้ไม่มีทีมงานแล้วค่ะเดี๋ยวก็ต้องมาตามหาดูว่ามีใครที่พร้อมจะมาทำงานตรงนี้กับวีนาบ้าง
อ่า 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 ตอนนี้คือทีมงานที่เปลี่ยนมายังไม่ครบ
ใช่ค่ะ
อะไรสาเหตุที่เราต้องอยากเปลี่ยนทีมงานเพราะว่า
ค่ะ คือจริงๆอ่ะบอสให้คำแนะนำตั้งแต่วันที่ไปไลฟ์คู่กันแล้วอะค่ะว่าเขาอยากจะได้ทีมงานที่พร้อมที่จะทำงานจริงๆแล้วก็ทีมงานที่อาจจะไม่ได้มาจาก เวทีเก่าที่วีนาเคยประกวดซึ่งวีนาก็เข้าใจตรงนั้นเพราะว่าอาจจะมีหลายๆเหตุการณ์และการปฏิบัติ ในฐานะพนักงานของ MGI เราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งวีนาก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะวีนามองว่าถ้าในเมื่อเรามาทำงานที่ใหม่แล้วอ่ะเราก็ต้องพร้อมที่จะปรับตัวเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ เกิดขึ้นได้ทุกวันค่ะปรับตัวตอนนี้ก็ยังปรับอยู่เป็นเรื่องทีมงานไปละต่อไปในอนาคตถ้าบอสแนะนำอะไรวีนาก็พร้อมที่จะทำ
จริงๆมันยากไปด้วยความที่มันฉุกละหุกเพราะทุกอย่างมันจะต้องแบบ
ค่ะ
road to แล้วจะต้องประกวดแล้ว เรามันต้องตัดสินใจอะไรอย่างมันเหนื่อยไหมหรือว่ามันจะต้อง
ก็จริงๆต้องเด็ดขาดค่ะเพราะว่าวีนาบอกเลยว่าวีนามารอบที่4ในการประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยอยากจะได้มงจริงๆแล้วถ้าบอสเองเป็นคนบอกว่าจะไปได้ถึงจุดนั้นอะทีมจะต้องพร้อมด้วยนะแล้วจะต้องแบบ ทีมหลังบ้านจะต้องไม่เคยมีประวัติที่เกี่ยวข้องกับ เวทีเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะไม่กับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดมาอย่างนี้แล้วถ้าเราไม่ยอมทำอะวีนาว่ามันก็บอกได้ตั้งแต่ต้นเลยว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้มง
กับเรื่องที่เกิดขึ้น อืม
เพราะฉะนั้นวีนาก็พร้อมที่จะทำพร้อมที่จะปรับแล้วก็ขอบคุณบอสจริงๆที่ให้โอกาสวีนาแล้วก็บอกแนะนำวีนามา
อย่างเรานำเสนอตัวเองไงเพราะว่าหลายคนบอกว่าถ้าเปลี่ยนมากไปเดี๋ยวจะเหลือไม่เหลือความเป็นวีนาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทีมมีหน้าที่มาอาจจะเติมแต่งหรือว่าปรับในเรื่องของ
support
support ในเรื่องของชุดหรือการแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยแต่ตัววีนาจริงๆก็คือวีนานี่แหละตั้งแต่7ปีที่เรารู้จักกันมาก็เป็นวีนาอยู่อย่างนี้นี่แหละถึงแม้เปลี่ยนทีมแต่วีนาก็ยังเป็นคงเป็นวีนาที่คนรักเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นชุดอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าในเมื่อวันที่เราไม่ได้แต่งหน้าแบบนั้นหรือไม่มีชุดแบบนั้นแล้วคนที่จะสามารถ represent ความเป็นไทยแลนด์หรือว่าไปเป็น Miss Universe ได้ก็ต้องเป็นคนที่มีความ authentic หรือว่ามีอัตลักษณ์ของตัวเองซึ่งก็คือตัวเองจากข้างในเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญที่สุด
อืม อืม พี่นารู้สึกไงว่าบอสให้โอกาสแล้วเอ็นดูเราเป็นพิเศษ หมายถึงเขาแบบว่า
คนเข้าใจ
นั่นตี
อ่า
ไอ้จะบอกเติมตรงนั้นเพิ่มตรงนี้
อยากเตือนตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
วีนาว่าบอสน่าจะให้โอกาสทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าวีนามีโอกาสได้พูดคุยกับบอสจากแคมเปญ10 ล้านที่ได้เข้าไปเจอวีนาก็ถามเลยว่างานรับยังไงไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างทีมงานไหนที่บอสโอเคบอสไม่โอเคเพราะฉะนั้นในเมื่อเราถามตรงนั้นไปแล้วเราใช้โอกาสในแคมเปญที่เราทำไปเนี่ยให้เกิดประโยชน์วีนารู้สึกดีใจที่บอสบอกมาตรงๆแล้วมันจะยิ่งทำให้วีนาทำงานได้ง่ายบอสเองก็ทำงานได้ง่ายแล้ววีนาเคารพองค์กรแล้วก็บอสณวัฒน์มากๆเพราะว่าจะเป็นองค์กรที่วีนาจะต้องได้มาร่วมทำงานกันทั้งในระยะสั้นหรืออาจจะระยะยาวในอนาคตด้วย
ซึ่งวีนาก็มองว่ามันจะได้เป็นเป้าหมายเดียวกันว่าโต
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นคือเรามีเป้าหมายว่าเราต้องการหา Miss Universe Thailand ที่ดีที่สุด ซึ่งบอสณวัฒน์มาถือลิขสิทธิ์ปีแรกวีนาว่าเขาทุ่มเทมากๆ แล้ววีนาก็อยากจะเป็นคนคนนั้นให้เขาและพร้อมที่จะปรับและพัฒนาตัวเอง
ก็คือถ้าบอสแนะนำอะไรมาเราพร้อมที่จะแบบว่า เปลี่ยนเลย
พร้อมที่จะเปลี่ยนและปรับเลย
ไม่ได้แล้วอย่างเรื่องจังหวัด
ค่ะ
คนก็บอกว่าเราเมคอยู่ไม่บอกแล้วพี่
ค่ะ ค่ะ
อยากบอกอะไรกับแฟนๆ
เราจะไปไหนเราจะออกแค่
อืม
ปทุมธานีแล้วไปตรงนั้นเลยหรือว่าเราจะเลยปทุมธานีไปอีก
ก็คือเรื่องจังหวัดอะวีนารู้แล้วตอนนี้ว่าวีนาจะลงจังหวัดไหน แต่ว่าวีนาขอเวลาให้ประกวด Miss Grand Thailand จบก่อน เพราะว่าวีนาอยากจะให้เกียรติกับเวทีตรงนั้นด้วย แล้วก็เดี๋ยวพอจบ Miss Grand Thailand ปุ๊บ ถึงตาม Miss Universe Thailand ตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มกัน
คือตอนนี้เนี่ย
จะประกาศอะไรตอนที่เริ่ม Miss Universe Thailand จริงๆ ตอนนั้น
แสดงว่าต้องรอให้บอสกลับมาจากอเมริกาตามที่บอสบอกแรกไปใช่ไหม
วีนาอยากจะให้เป็นในทิศทางนั้นมากกว่าค่ะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็ถึงคราวของ Miss Universe Thailand จริงๆ แล้วเราก็ค่อยมาเริ่มเดินเกมกัน เพราะว่าถ้าวีนาบอกไปตอนนี้วีนารู้สึกว่าเราไม่
มันสับไปสับมา
มันจะรู้สึกสับสนระหว่าง Miss Grand Thailand กับ Miss Universe Thailand ด้วยก็เลยเต็มที่กับ Miss Grand Thailand ก่อนเชียร์ทุกคนที่กำลังประกวดเก่งๆกันทั้งนั้นเลย แล้วเดี๋ยวจบแล้วก็มาต่อ Miss Universe Thailand
แสดงว่า วีนาทราบใช่ไหมว่าบอสเป็นคน request ว่าบอสอยากไปดูเราประกวดตอนประจำจังหวัด
ทราบค่ะ
ก็คือต้องรอบอสกลับจากอเมริกาก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าใคร
ก็ต้องเป็น จังหวัดที่ประกวดหลังจากที่บอยกลับมาจากอเมริกา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จัดประกวดตอนที่บอสอยู่ด้วย เพราะว่าวีนาคิดว่าบอสอยากจะมาดูทุกจังหวัดแหละนะคะ เราก็เลยให้เกียรติด้วยเพราะว่าบอสเป็นเจ้าของเวที แล้วก็เป็นบุคคลที่วีนาเคารพมากๆ ถ้าบอสจะเห็นเราประกวดก็อาจจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็อยากจะให้บอสมาดูด้วย
ตอนนี้มันไม่ลังเลแล้วใช่ไหมมันฟันโชะแล้วหนึ่งจังหวัดในใจใช่ไหม
ค่ะ ฟันโชว์แล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ลังเลแล้ว
ตอนนี้ไม่มีลังเลแล้วฟันโชว์แน่นอนว่า มีหนึ่งภาคค่ะ
หนึ่งเลยนะ
หนึ่งภาค
หนึ่งภาคหนึ่งจังหวัดอยู่ในภาคนั้น
หนึ่งภาคหรือแค่ข้ามหนึ่งจังหวัด ข้ามหนึ่งจังหวัดแล้วก็ไปติดจังหวัดหนึ่งเลย
ประมาณนั้นค่ะ
แสดงว่าจังหวัดที่มีเวทีออกมาแล้ว
อาจจะ
สุดท้ายแล้วพี่ดาพี่ถามหน่อยพี่ดารู้สึกไงว่าพอบอสเขา
ค่ะ
เอ็นดูเรามากอ่ะกลัวเพื่อนๆคนอื่นที่เขามาประกวดเขาท้อตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มก้าวขึ้นเวทีเลยไหมอ่ะ
วีนาดีใจนะคะ แล้วขอบคุณองค์กร MGI มากๆ แล้วก็บอสณวัฒน์ด้วยที่ให้ บทเรียนแล้วก็ให้คำแนะนำวีนาเยอะมากๆเลยวีนาว่านะตอนนี้ที่ทุกคนเห็นว่าบอสให้คำแนะนำวีนาเยอะเพราะว่าแคมเปญที่เกิดขึ้นอ่ะวีนาเป็นคนชนะในแคมเปญนั้น ต่อไปถ้ามีคนอื่นที่ชนะแคมเปญอื่นๆเขาก็จะให้คำแนะนำเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่วีนารู้เลยคือบอสณวัฒน์เป็นคนที่แฟร์มากๆและ MGI เป็นองค์กรที่ให้ความยุติธรรมกับทุกคน วันนี้วีนาดีใจมากที่วีนาได้รับคำแนะนำและวันอื่นๆบอสก็จะทำเช่นเดียวกันกับผู้เข้าประกวดทุกคนค่ะ
ยืนยันว่าหนูไม่ดื้อนะคะ
หนูไม่ดื้อนะคะ หนูไม่ดื้อจริงๆเนี่ยบอสบอกให้เปลี่ยนหนูเปลี่ยนเลยเนี่ยหนูตื่นเช้ามาหนูงงมากเลยเกิดอะไรขึ้น1 2 3 4หนูก็อ่ะโพสต์เลยเปลี่ยนเลย
เอาเปลี่ยนเลยก็คือปุ๊บไปปั๊บเลย
ใช่ ใช่คุณหนูตื่น7 โมงและ7
อ่ะ
โมงครึ่งหนูโพสต์เลย ภายในครึ่งชั่วโมงคือหนูอ่านแล้วก็
หนูได้ตอบจากตอบ
process อะไรนะคะ
เออโอเคใช่ไหมกับสิ่งที่มัน feedback กลับมาอย่างรวดเร็วแล้วเราก็ feedback เลย
ค่ะ โอเคค่ะ เพราะว่าวีนาคิดอยู่แล้วต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อ่ะ
เราวีนาต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่าวีนามาจากเวทีเก่าที่เคยประกวด
อ่ะ
แล้วก็รู้จักหลายหลายคนเลยว่าเพราะว่าไม่ได้ประกวดแค่รอบเดียวประกวดสองรอบแล้วก็ทำงานร่วมกันถึงระยะเวลาประมาณ
อ่ะเข้าใจเข้าใจมัน
5 ปีอ่ะก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันสูงที่ว่าวีนาจะมีความสนิทสนมกับพนักงานหรือว่าคนที่คุ้นเคยกับเวทีเก่าอะค่ะ
อ่า
แต่ว่าทีนี้พอมาเวทีใหม่เราก็ทำความเข้าใจแล้วว่าเวทีนี้เขามีความชัดเจน
อ่า
ซึ่งเราก็รู้มาอยู่แล้วตั้งแต่ Miss Grand Thailand แล้ว เพราะฉะนั้นทำใจไว้แล้วและทีมเองก็ทำใจไว้แล้ว เราคุยกันไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว คิดว่าเออวันนี้ต้องมาถึงนะ ถ้ามาจริงๆ เราโอเคนะ ทุกคนในการที่เราจะแยกทางกัน แต่ว่าเรายังรักกันเหมือนเดิม เขาก็จะไปเชียร์ในฐานะแฟนๆ แล้วกันที่มาให้กำลังใจวีนา ส่วนวีนาเองก็พร้อมเต็มที่ที่จะมาแบบยืนหยัดด้วยตัวเองเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในองค์กร
อ่า
MGI
อ่าพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนหนูไม่ดื้อเนอะ
ใช่ ไม่ดื้อนะคะ
<laughs> โอเคค่ะอินเสิร์ตค่ะ